เอาข่าวก่อนก็ได้นะ
เอาข่าวก่อนนะครับเอาข่าวอะไรก่อนดีครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดดูก่อนจริงๆผม
มีเห็นอันนี้จากเว็บ อ้างอิงจาก เจรายุ คงจะรู้จักกันนะเนาะ
อ๋ออ๋อฮะอ๋อฮะ
แหล่งข่าวใหญ่ๆก็เป็นข่าวเอ่อ The Wolfman
มนุษย์หมาป่าเหรอครับผม
ใช่จะ ก็หลังจากที่เอ่อ Invisible Man มันประสบความสำเร็จใช่ไหม
อ๋อไอที่หนังไอ้ล่องหนนั่นใช่ไหมครับผม ใช่ปะ
ใช่ใช่
ไอที่อะไรนะ ไอเดไอผู้หญิงคนหนึ่งที่ไปแต่งงานกับมหาเศรษฐีประมาณนั้น ใช่ปะนะครับชีวิตคนเรา
ก็นั่นแหละหลังจากที่เอ่อ Invisible Man มันประสบความสำเร็จใช่ไหม
อ่าฮะ
ทีนี้ มันก็มีเอ่อ หลายๆข่าวแบบว่า เขาก็พยายามจะผลักดันอสุรกายตัวอื่นมาเรื่อยๆเรื่อยๆทีนี้มันมีตัวหนึ่ง
อ่า
เป็น The Wolfman นี่แหละมันไปเข้าตานักแสดงคน
มนุษย์ มนุษย์หมาป่า
ไลอัน ไลอันกอสลิงสนใจถ้า
เอ้ยเอ้ย
ถ้าบทเนี้ยถูกเขียนโดยเอ่อ อะไรนะลอเรนซ์ชูการ์บลัมภรรยาของ เจสันบลัมเจ้าของ Blumhouse Studio
อ๋อไอค่ายค่ายค่ายคนสร้างเลย ค่าย
เขาสนใจถ้าแบบภรรยาเขาเขียนร่วมกับอีกคนหนึ่งประมาณนี้
อืม
ตัวหนังเนี่ยจะแตกต่างกับเวอร์ชันเก่าก็ไอเวอร์ชันแรกอ่ะไม่เคยดูนะ
ผมก็ไม่เคยดูครับผม
ล่าสุด ของ ดูของปีสองพันสี่
ไอ้ที่มันอะไรนะ
ผมจำชื่อนักแสดงเขาไม่ได้อ่ะเบนิซิโอเดลโทโรมั้ง
อ่าอ่าใช่ที่มันหน้าออกแนวไอ้นี่ไปหน่อย ที่มันแบบ
ที่เขาเล่นซิคาริโออ่ะ
อ๋อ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 ผมจำได้ผมจำได้ที่ตอนนั้นมัน
น่าจะเป็นน่าจะเป็นคนนั้นนะถ้า โดยตัวหนังเนี่ยจะดำเนินเรื่องใน ค่อนข้างที่จะร่วมสมัย ไม่ไม่ใช่แนวย้อนยุคแล้วแล้วก็บอกเล่าเรื่องราวของผู้ประกาศผู้ประกาศข่าวหนุ่ม
อืม
ที่ติดเชื้อมาจากมนุษย์หมาป่าติดยังไงไม่รู้ไม่ได้ลงรายละเอียดไว้
อืม
บทหนังจะออกเป็นแนวเสียดสีวงการสื่อ คล้ายๆกับ Nightcrawler แล้วก็ Network ประมาณนี้
อ๋อ โอ้ยผมว่าเป็นหนังที่น่าดูนะผมว่า
แต่ผมว่ามันถ้า Blumhouse ทำอ่ะมันก็น่าดูแหละแล้วมันยิ่ง เข้าตาไลอันกอสลิงมันก็ก็น่าสนใจอยู่แต่ว่า นั่นแหละก็ยังเป็นแค่
ข่าวลือ
บทบทยังไม่เสร็จด้วยซ้ำ
อ่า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  นี่ผมไปดูในนี่ผมไปดูซีรีส์ Netflix มา
อาจารย์ป้อมคิดเห็นยังไง
ผมเหรอผมสำหรับผมผมมองว่าเฮ้ยถ้า
ทำมาก็ดูใช่ไหมทำมาก็ดูผมรู้
<laughs> ใช่ใช่ เออผมดูไอตัว ไอตัวล่องหนนะ Invisible Man อ่ะผมว่าเฮ้ยหนังมันหนังมันได้ว่ะหนังมันแบบว่า มันเล่นกับ มันเหมือนนักแสดงไม่เยอะนะนักแสดงแบบมันมีแค่ ผู้หญิงที่เป็นตัวตัวแสดงหลักแล้วก็ ไอตัวที่ เอ่อตำรวจแล้วก็อีกเล็กๆน้อยๆอ่ะแบบ หนังทุนสร้างต่ำอ่ะแต่แบบรายได้สูงนะผมโอ้โหยอมรับเลย อยู่อยู่กับผมอยู่ปะครับเนี่ย ถ้าถ้าอูแต่ค่ายนี้สร้างหนังดีนะ
ได้ยินได้ยินแต่ว่ามันได้ยินขาดขาดได้ยินล่าสุดแค่หนังทุนต่ำ
ขาดขาด เออ แต่ค่ายนี้สร้างหนังอะไรแล้วผมว่าโอเคนะค่ายเนี้ย ตั้งแต่อะไรนะ ตั้งแต่หนังเรื่อง
House Studio
อ่าใช่ตั้งแต่ไอ้เรื่องแรกอะไอ้อะไรนะ ชื่ออะไรวะที่ มันถ่ายโดยใช้กล้อง
ผมผมไม่ค่อยแฟนหนังค่ายนี้สักเท่าไหร่แต่เห็นก็ดูเป็นบางเรื่องแต่ บางเรื่องที่สนใจนะผมไม่ค่อยคือหนังผีอะดูบ้าง
โอ๊ย อืม
แต่ว่าไม่ไม่ใช่สายหนังไม่ใช่สายหนังที่เราชอบสักเท่าไหร่
อ๋อ เฮ้ยแต่เป็นเป็นค่ายที่สร้างหนังหวีดดีมากเลยผมยอมรับเลย ทุนแต่ทุน
ผมก็ยอมรับว่าเขาเขาทำถึงนะ ทำถึงแล้วก็ผมดู
อืม
Invisible Man ผมก็ชอบ ถึงแม้บทสรุปมันจะ จะเดิมๆในยุคสมัยนี้นะ
อืม โอ้ถ้าถ้าทำหนังให้มันแตกต่างจากเดิม
ก็โอเคอยู่นะ แตกต่างเอ้ยแตกต่างจาก Horror Man มั้ง
อ๋อ
หนังปีสองพันกว่าๆจำไม่ได้แล้วตอนนั้นอันนั้นผมดูตั้งแต่เด็ก
โอ้แต่มันเป็นเรื่องที่แบบว่า มันเร็วนะครับมันเร็วมากเลยนะหนังเนี่ย ช่วงเวลาที่มันแบบออกมาเงี้ย
ๆอืม
แป๊บแป๊บมันก็แบบโอ้นี่ปีต่อไปปีต่อไปปีต่อไปแล้ว
อืม ได้
นี่อันนี้รู้ข่าวใช่ไหมเนี่ยไอ้ที่จัจัจัสติลีกอะที่จะออก Snyder Cut เนี่ย
รู้รู้ครับรู้ครับ
โอ้ย
ดีใจอยู่
เฮ้ยผม
ค่อนข้างดีใจ
ผมผมผมว่าเอ้ยโอเคอะสี่ชั่วโมงอะสี่ชั่วโมงอะ
เออ สี่ชั่วโมงมันมันผมอยากให้แบ่งแบ่งเป็น episode มากกว่า
อ๋อเอ้ยเหมือนคล้ายๆกับซีรีส์ใช่ไหมครับ ใช่ปะ
ใช่เพราะยังไงมันลงสตรีมมิ่งอยู่แล้วแล้ว อะไรที่ฉายสตรีมมิ่งอ่ะ อย่าอย่าว่าแต่ฉายสตรีมมิ่งเลยฉายโรงถ้ามันยาวสี่ชั่วโมงผมผมก็ ค่อนข้างจะทำใจยาก
<laughs> ใช่ใช่ใช่
และยิ่งมันและยิ่งมันลงสตรีมมิ่งอย่างเงี้ย ความสนใจเรามันจะถูกผลักออกมาจาก โรงหนังค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว
อ๋อ เอาจริงนะจริงเพราะว่าผมลองดูซีรีส์บางซีรีส์เนี่ยโอ้ผมยังต้องกดเลื่อนเลย เฮ้ยช่วงไหนมันบ้างวะ
ยกตัวอย่างง่ายๆอย่างผมดู Irishman ก็ประมาณนี้แหละสี่เกือบสี่ชั่วโมงมั้งถ้าผมจำไม่ผิด
อ๋อเอออันนี้
สามรอบอะกว่าจะจบ
เว้ยอันนี้อันนี้อันนี้ผมชอบมากนะไอริสแมนโอ้โห คนจริงเลิศไอริส
ผมก็ชอบแต่มันยาวเกิน มันเลยแบบความต่อเนื่องที่มันควรจะเป็น
ว่า อ๋อมันจะน้อยลงบางคนมันบางคนเรื่องเรียกว่าอะไรนะ
ลดน้อยลงตาม
ตามเวลาที่เสียไป
คือคือความยาวต่อเนื่องมันสี่ชั่วโมงก็จริงแต่ว่า สภาวะรอบตัวเราที่ทำให้เราแบบโฟกัสกับหนังมันก็
มันน้อยลงอ่า
มันน้อยลงใช่มันแทนที่มันจะกระชับแล้วเราจะได้ดูรวดเดียวจบมันยาก
อุ้ยอันนี้อันนี้ผมเข้าใจเลยว่าแบบเฮ้ยเราไม่ได้เข้าไปโรงหนังอะแล้วเราดูข้างนอกอะ เฮ้ยสี่ชั่วโมงนะเว้ยเราแบบ ถ้าจะดูแบบสามทุ่มอย่างเงี้ยเข้าปลาเข้าไปก็เลยสี่ทุ่มห้าทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่ง
ใช่ ใช่ ซึ่งหนังยาว หนังฉายโรงยาวขนาดนั้นมันเป็นไปได้ยากที่ค่ายจะยอม
อ๋อจริงนะครับขนาดโอ้หนังหนังไทยนเรศวรยังยังไม่ได้ถึงขนาดนั้นเลย ใช่
เออพรุ่งนี้วันที่หนึ่งโรงหนังเปิดจะมีหนังอะไรฉายอยากต้อมรู้ไหม
เฮ้ยผมยังไม่ได้ดูเลยว่ะผมยังไม่ได้รู้เลยเนี่ยเดี๋ยวต้องเปิดดูหน่อยละ
เช็คของเมเจอร์
เดี๋ยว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  โอ้แต่รู้ไอ้ลูกกดหนังกดหนังใหม่กดหนังใหม่ที่เขาที่เขาบอกผมไม่แน่ใจว่าใช่ไหมนะ ที่เขาบอกว่าอะไรนะห้ามขายป๊อปคอร์นกับเครื่องดื่ม แล้วก็นั่งนั่งเว้นนั่งเว้นสามสามที่
ก็เป็น
เฮ้ยแต่มันก็เป็นอะไรที่ ปรับเปลี่ยนเราจริงๆนะ
New Normal ฮะ New Normal
เดี๋ยวนะกด
เอ่ออันนี้ตารางฉาย ของวันพรุ่งนี้นะ มันก็จะดึงหนังเก่าๆมา ก็ไม่ใช่หนังเก่ามากหรอก อ่าเนี่ยมี Invisible Man
อ๋อ อ๋อยัง
Sonic the Hedgehog
เออพูดถึงหนังหนังบางเรื่องนี่จำไม่ได้แล้วเอ้ยจริงๆแล้วมันเข้ามาตอนไหนเนี่ย
เออ แล้วก็หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดชิงออสการ์ ครับ
อ๋อ
ก็ผมว่าก็ดีอยู่นะฮะ
โอ้แต่มีหนังมีหนังดีอยู่นะครับผมว่า
กับภาพ แล้วก็เป็นหนังไทย คลาสสิก again นะฮะ จดหมายสายฝนล่มวิเศษ ไม่ไม่น่าใช่แนวผม
กดโค แล้วแนวกล้าเป็นไงบ้างนะ
แล้วก็มี Birds of Prey
โอ้
แล้วก็เรื่องสุดท้ายสุขสันต์วันโสด
อ่าของอะไรนะมาริโอใช่ป่ะเอ้ยไม่ใช่ดิ
ใช่ใช่ Low Season
อ๋อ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 ถูกแล้วถูกแล้ว
ผมไม่เคยดูเหมือนกัน
ผม ฟัง spoil แล้วผมก็เลยไม่เข้าไปดู เดี๋ยวนะผมผมไป
เออพูดถึงนะ
ว่าว่า
จานป้อมคิดเห็นยังไงกับเออ อันอันนี้นี่ก็เป็นการแสดงความคิดเห็นนะไม่ได้ไม่ได้ไปว่าเขามันมีบางช่องที่เออ
โอ
เขามา spoil หนังกันเลย
อ๋อ สำหรับผมนะผมมองว่าเฮ้ยบางที
ป้อม คิดเห็นยังไง
บางทีเหรอการ spoil หนังนะมันเป็นมันมันเหมือนเป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งนะสำหรับคนที่ทำ YouTube อ่ะซึ่งแบบ คือคนที่ไม่ได้ดูหนังแล้วเผลอแบบเผลอไปฟังเนี่ยมันจะกลายเป็นว่ามันตัดอรรถรสไปแล้วอ่ะ แต่ถ้าเหมือนกับอะไรนะถ้าเขาไม่ทำเขาก็ไม่ได้เงินอีกก็ แต่เฮ้ยสำหรับผมผมมองนะว่า spoil หนังก็เป็น นิสัยอย่างหนึ่งละมั้งผมว่างั้นนะ แล้วคิดว่าไงครับกล้าคิดว่าไง ฮัลโหล ฮัลโหล
ครับผม
กล้าคิดว่าไง spoil หนัง spoil หนัง
เอ่อ ผมคิดว่า มัน มันก็ถือมันก็ มันแบ่งออกเป็นสองฝั่งนะจริงๆแล้ว
อืม
ถ้าคิดในมุมเขาผมไม่รู้ว่าเขาทำมาเพื่อจุดประสงค์อะไร เพื่อยอดวิวหรือว่าเพื่อแบบ ความสะใจหรืออะไรยังไงแต่ว่ามันก็มี ส่วนตัวแล้วส่วนตัวแล้วผมไม่ค่อยชอบการ spoil เท่าไหร่ ถ้าขึ้นถ้ามันเป็นระยะเวลาที่มัน ผ่านพ้น ช่วง popular ของแบบว่ายังไง ที่พูดถึงของ เรื่องนั้นๆไปแล้วโอเคเราอาจจะ spoil ได้แต่เราก็ต้อง
อืม
คุยกันก่อนว่าเขา เขาก็ทำถูกแหละที่จะจั่วหัวไว้ว่า spoil นะ
spoil อ่า
เออเขาก็ทำถูกแหละแต่ว่า มัน มีพูดถึงประโยชน์มันมันก็มีนะมันก็มีคนบางคนบางกลุ่มที่เขาชอบ
ใช่ใช่ใช่
ที่จะเข้าไปฟัง spoil มันประหยัดเวลาเขาเขาไม่ได้อยากจะมานั่ง ดูหนังไม่ได้จะมาเสพภาพสวยหรืออะไรพวกเนี้ย
บางบางคน
ก็ฟังสรุปเอาก็พอใจ
บาง ใช่ใช่บางคนแค่อยากรู้ไงบางคนแค่อยากรู้ เอาหน้าชิดไมค์แล้วนะเนี่ย แสดงว่าเป็นเพราะตัวโปรแกรมนะ
มามาแล้วมาแล้ว
เป็นเพราะตัวโปรแกรมแน่เลย เฮ้ยแต่ผมแต่ผมชอบนะเมเจอร์เขาไอ้นี่เขาตั้งโรงหนังฮัลโหลได้ยินไหมครับ ฮัลโหล
ฮัลโหล
อ๋อได้ยินได้ยิน
เสียงเสียงขาดอะจานป้อมเสียงขาดผมฟังไม่รู้เรื่อง
เออเว้ยมันเป็นเพราะอะไรวะ
แล้วผมผมเสียงขาดไหมวะ
เสียงไม่ขาดแต่มันหายไปเลย
โอ้ผมไม่ได้ตอบอ่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรคนเราไม่ครั้งแรกครั้งแรกครั้งแรกมันก็เจ็บเสมอ
ผมเป็นคนดูแล้วผมปิดไปแล้ว
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ยจะปิดก็ปิดไปปิดไป นี่ไงไม่ไม่ค่อยง้อลูกค้าไงอย่างนี้แหละ
ข่าวแบบ
ขาดขาดหายหายเนาะ
มีหนังไทยที่ดูแล้วรู้สึก เออดูหนังไทยเรื่องล่าสุดเรื่องอะไรอันนี้ผมไม่ได้ เหยียดหนังไทยนะผมดูหนังไทยเยอะ
เฮ้ยเอาจริงๆผมผมยอมรับเลยว่าผมแบบผมชอบหนังไทยนะแบบมันมีมันคลาสสิกนะมันคลาสสิกแต่หลังหนังล่าสุดที่ผมดูเป็นในนี่พี่มากพระโขนง โอ้โหนานนานเวอร์
ดูนานแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่
มันมีหนังใหม่เหรอ
หนังใหม่ก็ไอเนี่ยแหละ Low Season เนี่ยแหละของมาริโอเนี่ยแหละแต่ผมแบบตอนแรกก็จะไปดูแหละ แต่ไม่ได้ดู
ดูอ่ะ ซีซั่นยังไม่
<laughs> โอ้โหนานว่ะ ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกเลยอ่ะ
ดู
โอ้โห นี่ไม่ได้ดูหนังไทยเกือบเจ็ดปีแล้วเหรอเนี่ย เจ็ดปีป่ะวะ
เออ
ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสามเออประมาณแปดปี ไม่ได้ดูหนังไทยแปดปีเลย